โอเคสวัสดีครับ มา test กล้องให้ดูนะ ตัวนี้ที่ลงขายไว้นะครับ เป็น Ricoh ff-1 นะ อ่ะ ตัวนี้มาพร้อม ตัวซองนะครับ ตัวเคสเนาะ นะครับ อ่ะ ตัวกล้อง มาดูกัน สภาพโดยรวมค่อนข้างใหม่นะครับ ด้านข้าง ด้านบน ด้านหลังนะครับ ช่องมองถอดล้างไปทั้งหมดแล้วนะ ภายใน วิธีเปิดตัวนี้ ฟองน้ำบุกันแสงนะครับ ทำความสะอาดไปทั้งหมดแล้วเนาะ ตัวนี้ เปิดขึ้นมา ชิ้นเลนถอดล้างแล้วก็ตั้งโฟกัสแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นกะระยะนะ มันก็จะมีเห็นไหมเอ่ย ใกล้สุดที่ 0.9 แล้วก็จะมีจุด ตรงกลางเขียวๆเนี่ยประมาณ 3 เมตรประมาณนี้เนาะ แล้วก็ 5 เมตร แล้วก็ infinity นะครับ ถัดมาก็จะมี auto เป็นรูรับแสงนะ แล้วก็ F กว้างสุด 2.8 จนถึง 16 นะครับ F 16 เดี๋ยวถ่ายให้ดูนะ เห็นไหม ปิดวัดแสง speed จะช้า แต่ถ้าเปิด speed ก็จะเร็ว นะครับ ตัวกล้องใช้ถ่าน LR44 2 ก้อนในการทำงานนั้น ถ้าไม่มีถ่านตัวกล้องจะไม่ทำงานนะ ย้ำนะครับ ถ้าไม่ใส่ถ่านกล้องจะไม่ทำงาน ตัวกล้องทำงาน ในโหมด auto รูรับแสงนะครับ speed กล้องเลือกเองเนาะ ตัว speed เนี่ยพี่หนึ่งไม่แน่ใจนะครับว่า เร็วสุดหรือว่าช้าสุดเนี่ยมันอยู่ที่เท่าไหร่ ISO ปรับตรงนี้ เนี่ยหมุนตรงเนี้ย นะครับ 200 กับ 400 แค่นั้นเองไม่มีมากกว่านี้ แล้วก็ไม่มีน้อยกว่า 200 มันอาจจะหมุนยากนิดนึงนะ มี 100 ด้วยพี่หนึ่งลืมดูขออภัยด้วย นะครับ แล้วก็ 50น่าจะมี 25 ด้วย โอเคเนาะ ต่ำสุด 25 นะครับ สูงสุดเรามาไล่ดูกัน 50 100 200 400 ตัวนี้น่าจะถึง 800 นะ ไม่ถึงละ สูงสุดแค่ 400 นะครับ แล้วก็จะตั้งไว้ที่ 400 ให้นะ ขึ้นฟิล์ม ไฟแสดงสถานะ ติด ปกติ นะครับ ถ้าเอามือปิดวัดแสง speed จะช้าเดี๋ยวเปิดฝาหลังด้วยจะได้เห็นเนาะ เอามือปิดวัดแสงตรงนี้นะ แล้วก็กดถ่าย เห็นไหม รูรับแสงก็จะเปิดกว้าง ถ้าเปิดวัดแสง อยู่ในโหมด auto รูรับแสงนะ อาจจะมองไม่เห็นนะครับ รูรับแสงมันก็จะกว้างแคบตามสภาพแสงที่เข้ามานะครับ ช่องใส่ถ่าน มาดูกันใหม่กิฟนะ ด้านล่างไม่มีรอยขูด นะครับ ภายใน ขึ้นฟิล์มเดินทั้งหมดนะ ปุ่มกรอฟิล์ม ด้านล่างตรงนี้ ต้องขออภัยนะครับ เพราะว่าหลอดไฟอาจจะไม่สว่างพอ ปุ่มกรอฟิล์มได้ปกตินะ แล้วมันก็จะล็อก เห็นไหมเอ่ย ด้านในถ้ามันมืดไปมันก็จะมีไฟสีแดง แจ้งเข้ามานะครับ ถัดมาการกรอฟิล์มยกขึ้นมา ก็หมุนดูตัวนี้มันเป็นพลาสติกนะ ต้องระวังนะครับ body กล้องตัวนี้เป็นพลาสติกนะครับ ปิดมันก็จะล็อกเขย่าก็ไม่หล่นเนาะ เลขนับฟิล์มอยู่ตรงนี้ เห็นไหมเอ่ย เลขนับฟิล์ม run ปกตินะครับ เปิดฝาหลังก็จะ reset ไปที่สตาร์ทเหมือนเดิม ถัดมาสุดท้าย แฟลช มา test แฟลชกัน ใส่แฟลชเข้าไปนะ เปิด power นะครับ ขึ้นฟิล์ม นะเดี๋ยวพี่หนึ่งจะกดถ่ายนะรอดูเงาที่มันสะท้อนแล้วกันนะครับ อีกทีนึงขึ้นฟิล์ม แล้วก็ กดถ่าย เห็นไหมเอ่ย ดูที่เงาสะท้อนแล้วกันเนาะ อีกทีนึง โอเคนะน่าจะเห็นนะครับ ต่อแฟลชติดแน่นอน โอเคโดยรวมคร่าวๆตัวนี้วิธีเก็บเลนส์นะครับดันตรงนี้นะ ดันเข้าไปแล้วค่อยปิดฝา นะครับ จะใช้งานเราก็ดึงออกมา วางแบบนี้ ตัวกล้องมันเล็กมากเลย ค่อนข้างเล็กมากแต่ว่าเป็นเล็กพริกขี้หนู นะครับชิ้นเลนส์ล้างไปทั้งหมดแล้วนะ ในส่วนของช่องมองด้วยนะครับจัดการระบบไปทั้งหมดส่วนใหญ่ Ricoh ตัวนี้รุ่นนี้มาอาการจะเสียเนี่ย อาการที่เสียที่เห็นประจำเลยก็คือ ไอตัวขึ้นฟิล์มเนี่ยกลไกของมันนะครับกลไกเฟืองกลไกระบบอะไรของมันเนี่ยมันจะมีบางส่วนที่เป็นพลาสติกนะครับเพราะฉะนั้นเวลาขึ้นฟิล์มเนี่ยอย่าไปกระชากมัน อย่าไปแบบว่า คิดว่ามันจะทนมือเราอ่ะก็เนี่ยปกติเลยขึ้นปกติอย่างนี้ แค่นี้เอง แล้วกดถ่าย นะครับ อย่าไปกระชากแรงๆนะครับ เนี่ยเห็นไหม ปิดวัดแสง เปิดวัดแสง speed ก็จะเร็วรูรับแสงก็จะแคบนะครับ ยิ่งถ้าเราปรับ ISO ลงต่ำๆเลย มันก็จะเปิดนานขึ้น อยู่นะ จะตั้งไว้ที่ 50 เลยแล้วกัน นะครับ ISO 50 นะ ขึ้นฟิล์มนะครับปิดวัดแสงด้วย เห็นไหม เห็นไหมเอ่ยถ้าเปิดวัดแสง โอเคเนาะ การใช้งานสภาพโดยรวม นะครับตัวนี้ที่พี่หนึ่งลงขายเอาไว้แล้วก็สภาพ สวยๆแบบนี้มาพร้อมกับ เคส วิธีใส่เคสก็เอากล้องใส่ลงไปแบบนี้เลย นะครับ แค่นี้เองแล้วก็ ติดกระดุม ตรงนี้ สายคล้อง แปลกหน่อยรุ่นนี้สายคล้องอยู่ฝั่งนี้ ปกติสายคล้องจะอยู่ขวาเนาะแต่รุ่นนี้มาอยู่ซ้ายนะครับ แล้วมันก็มีห่วงข้างเดียวนะข้างนี้จะไม่มีนะครับ โอเคทั้งหมดก็จะประมาณนี้ครับกับ Ricoh ตัวนี้ ff-1 บางคนบอกว่าสูสีกับตัว Minox ของเยอรมัน พี่หนึ่งก็ว่าเลนส์มันก็สูสีกันนั่นแหละนะครับ โอเค